ไปนำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นป่านั่นแหละ ไปบ่ได้บัดนี้คนมันคนบ่หลายบ่เวียงอ่ะ ไอ้น้องบ่หลาย
บ่มีไผแต่พอน่ะมีแต่
ไม่เท่าก็เสียแหละ
คนน้องหลาอันนี้น่ะบ่มีไผบัดผู้ทัดค่อยกับบัดย่างลูกน้อยบัด
อืม
มันเป็นอันนั้นดอก
แกไผจะอยู่น้ำเพิ่นมื้อนี่
ผู้ย่างลูกน้อยนะหาใครแน่แล้วก็สิมาเพิ่นให้กินน้ำแน่แล้ว
อืม เปลี่ยนกันแน่เนาะ
แม่นข้อยก็เอาบ้าน
ช่องมือแล้วบ่ช่องมื้อนี้บ่คือว่าแนวใด
อันผ่านช่องมื้อนี้แต่ว่า
อืม
ไปนะ ถามแล้วนะขอไปมื้อหนึงแล้วปวดยังไม่ครบนะ
ขอไป ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเบิดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของเราเวียงชายใจกันหน่อย V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็ อยู่เฮือนน้องจ้อยคือเก่าพี่น้องเนาะจังไดพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะเฮือนน้องๆบ่าวเวียงสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทีละขั้นตอนเนาะเพียงเนาะเฮือนน้องไม้เฮือนน้องจ้อยเฮือนน้องดาเฮือนน้องถวยทองพี่น้องก็อยู่นำกัน สามหลัง มื้อนี้เข้ามามื้อนี้ก็คือว่าเนี่ยพี่น้องก็มีเฮือน มีอันซื้อกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะซื้อกระเบื้องให้น้องจ้อยนี่ซื้อปูนซื้อหยังแหละเข้ามาเผื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปูนยังเหลือสองศอก เข้ามา หาชุมเพิ่น อีกพี่น้องเนาะหลังจากบ่ได้เข้ามาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ FC ว่าเออบ่เวียงเอ้ยไปเยี่ยมเบิ่งแหน่เด้อเพิ่นบ่ได้ปะพี่น้องเฮาก็โทรติดต่อโทรประสานงานกันอยู่พี่น้อง ว่าเฮ็ดแบบไรแบบไรจังใดเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากนำให้พี่น้องให้มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคย อย่างไรก็ ว่ากันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปหาทางผู้ช่วยกับ นั่นก่อนใส่อันแมทก่อนพี่น้องเพิ่นทาสีอยู่เฮือนน้องไม้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้แมทก็ ทาสีเพื่อนน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เวียงแฟน ขึ้นไปเบิ่งไปชมทางนั้นพี่น้อง เดี๋ยวจึงสิมาเบิ่งทาง นี้เพิ่นเฮ็ดทางนี้อีก อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นทาสีอันภายในก่อน มาชมกันพี่น้องเนาะ กุ้มรถแท้ขึ้นมาตึกกินซีนี่
อย่างนี้
โอ้ เตอ
มาเบิ่งดูว่าเวียงขาดบ่
มาเบิ่งก่อนขอเบิ่งทางนี้ก่อน
ไปครับบ่ได้
สบายดีเด้อ
โอ้สบายด
โอ้
ี
เลย
สวัสดีเด้อ เป็นอะไรเนี่ยนี่วะ
เออแนวนี้นะทาสีเนาะ
เอายันว่า
ทาคนมานี้
ท้าบ่ไม่ก็มาท้านกันเนาะ
โย
แค่นี้นะ
เช่นมันก็ทากันได้ตรงเวียง
เช่นน่ะนะ
แม่นทาเบิด
ทาหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ
ทาเบิดเลยมีแต่ทางนอกคุณนะว่าเพิ่นแต่งแขบมันบ่แม่นบ่ ทางในนี่บ่ได้แต่ง
บ่ได้ยินได้ว่าแต่งแขกแต่งหยังมีแต่ว่าเพิ่นให้ทานี่ก่อน
มันบอกว่าให้ทาก่อน
โดย
ทาสีก่อน
เพิ่นว่าให้คอยทาสีกับสางเพิ่น
เพิ่นไปยังอ่ะนะ
จัก
ไปยังก็ลืม
คือว่าพาลูกเคยไปเฮ็ดไปทางนี้ละ
บัตรว่าอะไร
แบบประชาชนบ่
ยัน
แม่
ไปกับลูกเขยบ่จังพ่อจังเห็นลูกเขยเพิ่นเนาะ
ประมาณนั้นแหละคือว่า เฮ็ดบัตรเฮ็ดเปิดบัญชีไปทางนี้นะ
เปิดบัตรของบ่ส่งบ่ บัตรอะไรบ่ฮู้นำเพิ่นเฮ็ดบัตร บัตรอีหยัง
ทาสีบัด
ไปยังตะกี้ว่าเชนห่านบ่คือเห็นตอกอันนี้
บ่ทันได้งัดลง
อ๋อ
ได้เห็นเพิ่นทาไป <laughs> สิงัดลง วาวสีผัดบวกแค่จากนอนแน่มันสิเต็มภายแล้ว
เออ เอาชี้ท่าทางแน่เนาะ
ที่ทาช้างเนาะ
สีทาช้างแล้วมันบ่แม่นช้างทาสี
เออ
โอ้ยบ้านนี่ก็บ่ได้มา บ่สิช่องมือเด้บ่ได้มาเนาะ
แม่
ไปนำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นปาดนั่นแหละ ไปบ่ได้บัดนี้คนมันคนบ่หลายบ่เวียงอ่ะ ไอ้น้องบ่หลาย
บ่มีไผแต่ก่อนน่ะมีแต่
ไม่เท่าก็เสียแหละ
คนน้องหลาอันนี้น่ะบ่มีไผบัดผู้ทัดค่อยกับบัดย่างลูกน้อยบัด
อืม
มันเป็นอันนั้นดอก
แกไผจะอยู่น้ำเพิ่นมื้อนี่
ผู้ย่างลูกน้อยนะหาใครแน่แล้วก็สิมาเพิ่นให้กินน้ำแน่แล้ว
เปลี่ยนกันแน่เนาะ
แม่นข้อยก็เอา
ช่องมือแล้วบ่ช่องมือนี่บ่คือว่าแนวใด
อันผ่านช่องมื้อนี้แต่ว่า ไปนะ ฉามแล้วนะขอไปมื้อหนึงแล้วปวดยังบ่ครบนะ
อ๋อไปมื้อทมิตรน่ะกวดยังบ่ครบ
แม่นไปมื้อทมิตรปวดบ่ครบแล้วนอน ครบแต่ว่านิ้วทงบีกับนิ้วมาแค่ลังเพิ่นว่า แม่
อันนี้ก็ไปคือกันโรงหมอเมื่อวานนี่ฮะไปโรงหมอเมืองบ่ได้นั่นน้องก็เจ็บท้องคือกันยันว่าเป็นไส้ติ่งจะตั้งดเอาไปเบิ่งว่าเป็นกระเพาะเพิ่น
แม่
ที่แรกก็คือกันว่า
เล่นไปอันโรงหมอเมืองเมื่อวานนี่
นี่ว่า นี่ก็เพิ่นว่า
บ่ได้อันนั้น
นิ้วทงบี นิ้วมาแค่ลังเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่น คือว่ายังเจ็บอยู่เพิ่นว่านะเออคันเจ็บเจ็บแล้วก็เมื่อว่ะ
อืม บ่
อยู่ซะก่อน อันนี้ตอน3 โมงแลงเลยเจ็บเอาแท้ว่าบ่
อืม
หมอเพิ่นเอาไปกวดไปโกอีกไปส่องไฟนั่นเพิ่นนะ
บ่
ไปวันนี้ค่ะว่าพวกนิ้วอ่านพวกเซติ่งว่าสิแตกเลยเหรออ้าว
เออ
ตายบาดนี้
อืม
แตกแล้วเพิ่นว่าแม่นแตกแล้วเพิ่น เลยเข้าห้องผ่า9 โมงกลางคืน
อืม
มื้อนะมื้อวันเสาร์หั่นนะ แล้วก็ได้อยู่น้ำน้องมื้อวานนี่ โอ้ยเนาะโอ้ยเพิ่นนะ
ทางครับ
ก็มาแทนเพิ่นอยู่
ยังบ่หลายคนเนาะ
แม่น บ่มีไผ
เพิ่นเอาอัน เอ่อ
ข่อยเป็นเอื้อยหมู่อะไรวะนี่เพิ่นผู้นั้นเพิ่นยากลูกน้อยผู้แพทย์เพิ่น บัดผู้นี้เพิ่น ผู้ละ
เพื่อนน้องหลานี่เพิ่นสาบแล้วเบิดแล้วบ่
โดย
ยังเหลือแต่เข้า ประตูบัดนี้เนาะ
เดินบานประตู บ่ได้เพิ่นสิติดกะโหลน้องจ้อย
ยังบ่จักคือกันยังบ่ได้คุยกับลุงช้างนี่มามื้อนี้ก็เพิ่นบ่อยู่กัน สิบ่ได้คุยหยังกับเพิ่นอีกแล้ว
ละ เพิ่นทาทางในแล้วคันว่าเพิ่นติดกระเบื้องเพิ่นค่อยก็สิเป็นอนามัยนำ
เออทางนอกไว้ให้ผู้ชายได้เฮ็ดทางนอก
แม่นะว่าทางนอกก็ค่อยได้อยู่สมมุติได้ไม่ห่างไม่หยัง
แต่เรา โอ้มีห่างกับไผสิกล้าให้ขึ้นจักหน่อยไปตกก็แฮงเต็ก
อันนั้นแหละยังว่า
ผู้หญิง บ่
บ่ทำนายเคยแล้วทางเนาะ
อ่า
ถ้า
ไป
แม่
ทางในซอยแล้วก็
ให้ขึ้นโท
ข้างนอกมันสูงเด้เนาะช่างพุทธ
โอ้ปะทุลง
อ๋อบ่ได้อันตรายมันเสี่ยง
จะว่าคือบ่แพงว่าผู้ช้างแท้
<laughs> เนาะ
ได้
อ๋อบ่ได้บ่ได้
อันนี้ก็ยังเป็นห่วงเพิ่นอยู่ให้ได้
แม่น ต้องเอาผู้นั่นแน่ขึ้นไปผู้เคยผู้หยังแน่มันขึ้นไม้ขึ้นหยังแต่เฮายังบ่กล้าได้ขึ้นแบบมัน ขาเฮาลางเทื่อว่ามันขึ้นจากชั้นก็ชั้นเนาะ
มันสีนี่มันตรงที่มันเมามันนี่ได้
โอ้
คอยไปเทอเฮือนน้องอันไอเดียอยู่ดงแมวเมาสีบาน
บ่
เล่
อืม
แล้วมันเมาเลยก็เลยมองให้ช่างสีเพิ่นซะ
แสดงว่าช่องชามมื้อนี่ก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาได้คือบ่เห็นคลิป
แม่น
เนาะ
บ่มีได้ตอนจะไปนี่บ่ค่อยมีแต่มีแต่พวก
อืม
ประชิดมา
อืม อืม ช่างก็ไปหาก้นมันก้นหยังนำบ่คือเห็นน้อยลงกว่าเก่าคือบ่เห็นมาเลยพวกน่ะ
แม่น เพิ่นไปก่อนมัน
ช่วงนี้เนาะ
เนาะ ทาสีปูนกับสีใหม่ต่างกันเนาะบอกอย่าง
เดี๋ยว
แต่ชีปูนมันง่ายกว่าเนาะ
บ่ง่าย
บ่มันบ่ได้กระจกกระแจกแบบนี้เนาะ
เออมันก็ ใส่ อันนั้นมันก็ไว้อยู่ ทีแรกเพิ่นเมาชีได้อบ่ช่วยเพิ่นก็ได้
บ่
โอ้ยบ่ได้ว่าใครสิเมาแล้วก็
ข้อยก็บ่ปากได้ข้อยก็ได้เนาะ
อืม
เมาลงไป
ต้องมืดแต่นอนแน่เนาะบ่ได้นอนหิวนอนมาช่องสามคืนละสามคืนละหิวนอน
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาว่าเช้าแล้วแหละเพิ่นว่า ชินแล้วบ่เพิ่นว่าโอ้ คือชินไวแท้
<laughs>
โอ้เนาะ
อยากนอนเลยเฮา
บ่ชิน
โอ
ไปเผาคนเจ็บ
้โธ่
โอ้ ยทุกคนหลายก็หลายแท้
เผาคนเจ็บนะฮะ
ข้อยผมมักไปย่างหันย่างนี่ก็ย่างไปเลยเนาะ เขาเป็นนำบ่เฮ็ดเวียกบ่บ่หยอกให้ทางเขา มันบ่ได้เฮ็ดเวียกมันเมื่อยมันย่างแน่เนาะเขาว่าแม่นได้เขาว่า หยอกกันแหละ
ทาแต่ไม่เป็นนะนี่ชื่อละเชล่าบ่ได้ทาเราว่าเชล่า
บ่บ่ได้ท่าจ้ะ
ทาแต่ไม่เช่นเนาะทาแต่พวกไม่เช่นนี้
แม่
เออถ้าไปเช็ดนี้บ่
นะ เชล่าพระจิทามันเป็นสีของมัน
ทาอยู่
ชีได้ที่ไปท่าอีก
ตามเพิ่นสั่ง เอ้ยเป็นน้องเพิ่น หัวหน้าเพิ่นว่าทาได้ทา ไปนำหัวหน้า
ลายพญาตินิ่วทงบีนิ่วมาแค่หลัง
ผู้เป็นนั่นบ่
แม่นใช้ติ่งแตกโอ้ยเขาว่า
มันชมพูชมพูเนาะ
แม่นแล้วว่า
หลายอย่างฮุกพึกใจกันนั่นอยู่
หลายอย่างฮุกคึกใช้กันนะ
เพื่อนน้องลาวคือบ่มีคนมื้อนี้
แล้วน้องดาว
ไปกดมันบ่
อย่าแม่นได้ชานีว่าชีเวถามอยู่เพิ่น ไขประตูก่อน
บ่
พอชาเพราะว่า เมื่อใช้เมื่อไปเห็นงานก่อนตอนเที่ยงยังแวะไปเล่นน้ำผม
อืม
น้องดาวก็โอ้ยหน้าเหลืองเครื่องบอดอะไร นี่คือคนบ่สบายไปจังนี่แหละ คนมันนี่บ่มัน
ยังบ่หมดบ่มันคือว่ายังน้อยให้ดี
หน่อยอะไรไปชาไปชายเห็ดเนาะเอาเวียง
เนาะคือว่าแล้ว
อืม
เมื่อยแล้วก็อยู่แล้ว
เลยสินะ
เมาเนาะ คิดบุญเฮาไปมันน่ะเนาะได้ หาหมอ
ชี้ทางบ่สีนี่เพิ่นชื่อมัน แต่ทางหกทางบ่
ทาง หกทางสี่ในสามสี่นอกสาม
สีนอกกับสีในนี่บ่ได้คือกันบ่
บ่
ดูคือกันได้บ่
คนละสีบ่
แม่น
อืม
สีไม้เอาสีแดงไปหน่อยหนึงบ่คือเห็นใส่สีแดงๆ สีโอ้
ยังหลายอย่างอยู่เลยเหือนน้องไม้นี่กันเนาะ
ยังมาแล้วยังหลายแล้ว
ประตูประต่างแถวนี้อีก
ออกเจ็กโปรเจกต์ไปได้เก็บงานนั่นนี่
แถวนี้งานกระจิกกระจอกนี่ถือว่า งานละลายเลยนี่บ่แม่นหน่อยได้นี่
ประตูนี่ก็ซ่องมือคนยาวว่าไวเนาะบ่เวียง
โอ้ยทาสีนี่ ชมมัน5-6 คนทา
เพิ่นก็บ่ให้ท่า เพิ่นให้แจ้งแบ่งกันไปเฮ็ด น้องๆเขาก็ มอบให้เจ้าเด้อมอบให้เจ้าเด้อ
เดี๋ยวสิมาห้องฝั่งนี้อีกพี่น้องเนาะ <coughs> ยังฝั่งนี้อีกยังบ่ได้อัน ง่ายเด้อนี่ติดประตูประต่างลูกบอกลูกวิทย์นี่ ถือว่ายังหลายเติบงานเฮือนของไม้นี่พี่น้อง ห้องนี้อีก แต่มันเป็นงานพวกนี้มันเป็นงานเก็บ อีก2 อาทิตย์จะแล้วด้วยบ่ เป็นงานเก็บเนาะ แต่อันนี้ เสียแต่มันเป็นวงนั่น มันอยากต่ำ มันนั่นโพดพี่น้องไงถ้าว่าค้างลูกไว้ห้องนี่ ต้องล็อกกอนอย่างดีแล้วนี่ถ้าลูกน้องไม้นี่ มันเป็นปล่องเยี่ยมยาว มันเป็นหน้าต่างยาวนะมันต่ำกับพื้นอย่างเด็กน้อยตกมันซ้ำนี่มันยังใหญ่สูงมันชีวิตหัวเนาะซ้ำตัวนี้นะ เป็นห้องนอน มันเป็นอันนี่เราไปค้างลูกไว้ห้องไว้เปิดปล่องเยี่ยมไว้ในใต้
แม่นแหละ
เอามันเตี้ยได้นี่
มันเตี้ยเนาะ
<laughs> มันต่ำ
พอดีละน้องจุริลง
เมาไว้สร้างพุดเอ้ยมันมื้อนี้แล้วของนอนนี่ก็ยังว่าเติมหนึงเด้นี่
ว่าได้บ่เวียงได้ตอนเช้านี่นะ
ฮะ
ได้
เดี๋ยวแล้วเจ้าตอนเช้าใช้มันเที่ยงเลยนี่
เที่ยงก็จะมัน
ตอนเช้าไง
เจ้าอะไรเนาะ
เที่ยงแล้วบ่เวียง
เที่ยงแล้ว
โอ้
วันนี้เอาแต่เช้าผม
ยาแต่ได้ก็ยาให้แล้ว แต่ชูๆโอ้ยเมื่อยกับชีวิตบ่เวียงเอ้ย
มันเที่ยง
เฮ็ดเวียกนี่แหละก็ตอนแรกก็ไปเลยบ่
ให้เวียงแล้วนี่ก็กลับไปอีก
ไปเบิ่งไปหาพุ่นก็ไปอีกโอ้ยตาย
ไปหาพูดน้อยอยู่หน้านั่นแหละก็ไปอีกแล้วมันบ่มีภัยได้ถ้ากลางคืนบ่ได้เวได้เปลี่ยนกะ
บัดจุนเจ้าไปอันไปนอนเผาพุ่นไผไปเผาเราผู้น้อยสองคนนะลูกนะ
นอนน้ำคนนะใกล้แล้ว
นอนนาเขาเจ้า
แม่น
นอนคนอยู่ใกล้กันนั่นแหละ
คนอยู่ใกล้เพิ่นไปคนมันแล้วได้ละพาก
ภาค ผ่านไป
ให้เพิ่นเบิ่ง
อืม อืมอืมอืม เทื่อน้องหล่าชายพอดีเลยติมื้อน่ะติ
คือว่าเอาของน้องถ้วยหน่อยหนึ่งวะ
บ่
แม่น
เอากล้วยไปตื่มบ่
แม่นแม่น ว่าอะไรนี่ละคือเห็นเพิ่นเอาล่อว่าไปฉุกเอาไปคอนเอา
ให้มันแล้วเนาะ
แม่น
หลายคนบ่เฮ็ดมาสาบจอยชุมเจ้าก็มาบ่
มาแล้วแต่ค่อยก็จนแล้ว
จนเร็วแล้วบ่
สาบจนแล้วเลยบ่
แม่นเพราะว่า
อ๋อ
จนมาค่ำประมาณ 5-6 โมงบ่
แต่รอให้เพิ่นติดบ้านเนี่ยเพิ่นก็สินำบางเทื่อบางทีก็เพิ่นอาจสิขึ้นนะเนาะ
แม่น อัน ค่อยมื้อนั่นแหละเนาะ เจ้าก็ไปมื้อ
มือเลยอันโบกเฮือนน้องล่ะอันแล้วแล้วมื้อนั้นไปชะโนตอนแลงโอ้ยเดี๋ยว เฮ็ดเวียกแล้วเมื่อยยังมีนั่นอยู่เนาะเดี๋ยวผู้ช่วยเพิ่นก็แล่นไปออกไปเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
ค่อยว่าไปเบิ่งบ่ให้มันนั่นก่อนรู้จักข้างในก่อน
เพิ่นไปแต่มื้อก่อนพุ่น
ไปก่อนชุมเจ้า
แม่นไปแล้วไปกวดอยู่โรงหมอสอนคือว่าแล้วเนาะว่ากินข้าวกินไปช้างแน่ กวดก็บ่เห็นนะมา
อืม
เพิ่นว่าบัดนี้ทุ่งบีเพิ่นบอก นี่ทุ่งบีกับนี่มาคลังเพิ่นว่า นี่ไตเพิ่นว่าบัดนี้เลย ไปกับกลับมา
จนเท้ามันแตกบ่ใช่ติง
แม่
แตกไหมมานี่ฮะกลับมาเลย
แต่จำฮู้นะบ่
กลับมาแล้วพัด
กลับมาเฮือนพี่
แม่นไปกวดอยู่หมออันคลินิกคณะ แล้วหมอเพิ่นว่า มีแต่นิ่วมาคลังกับนิ่วทงบีว่ะ
นี่แล้วบ่ตายใส่ติงแตก
แม่แล้ว
บางคนตายได้ใส่ติงแตก
ตายหั่นแหละหลายคนอยู่ มานี่ล่ะ พากันมา
จับหนึ่งมานี่เวลาเพิ่นจอดใส่ติงนี่เพิ่นบ่อยากพาวให้กินน้ำไว้เด้
บ่ได้กินนี่ก็ได้
อ้าวคืนนี้เมื่อยเมื่อยโอ้ก็
มื้อยังได้คืนนี้ว่าโอ้ยเฮ็ดได้บัด
เมื่อยแล้วว่ะเนาะกินน้ำบ่ได้กินข้าวกินน้ำติ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำว่า
โดย
อดเอา
นอนเผานี่ นั่งอยู่หั่นน่ะติเผาอยู่หั่นโอ้เนาะของลำบาก บ่มีผู้ใดเนาะ คนบ่หลายอาชัยผู้นั้นก็ น้องผู้นี้ก็ยากลูกน้อยบาด
โดย
ชวนแต่แม่เมื่อน่ะก็ได้ เมื่อได้แม่เอ้ยบ่มีรถบ่มีรถย่าง
ผู้น้อยๆบ่ไปนำ
แม่น
ผู้ใหญ่เหยียบน้ำน่ะบ่ได้ไป
บ่นะว่าพื้นลูกอันน้องสาวข่อยนี่หั่นนะ
น้องเด้
อ๋
น้องทัดข่อย
น้องไหนแบบนี้
อ อืม
ผู้น้อยกับผู้เรียนน้ำหันนอนนะหยังวะ
ลูกของเพิ่น
อืม
ลูกข่อยอันนี้หั่น
ลูกชายผู้ช่วยเพิ่น
อืม
อันนี้พันลูกน้องสาวทัดข่อยแล้วก็น้องผู้ลาอันผู้ผ่านี่นะ
มีสามคนบ่เพียง
โดย
มีสามคนมียิงแต่
สามทั้งเพิ่น
อ๋อ
ข่อยนะ ผู้ชายผู้หนึงเป็นชีก่อน
โดย
แล้วก็บ่มีแม่พ่อมันมีแต่พ่อ และลูกผู้ผ่านี่หันอยู่กับพ่อ
อืม
บัดลูกผู้น้องผู้ทัดข่อยบัดเอาไปน้ำ
อืม อืมอืม
ไปน้ำแล้วมันเด็กน้อยมันบ่อยากอยู่แล้วเนาะ มันไห้มันยังวะ
ส่วนเมื่ออุทึก
จนเมื่อมันย่างเมื่อ
ประตูนี่ <coughs> ต้องทาโลดแต่โดยตรง
ทาละอีกไว้เนาะให้เพิ่น
ทาแล้วยังแม่น
แห้งเนาะ
ทาอิงไว้ให้มันแห้งมันยังนะเฮาจังอันนั้น มันง่ายเด้เวลาเฮาใส่
มันจะง่ายเนาะบ่แล้วก็เก็บเอาเนาะ
นี่ <laughs> เพื่อนข่อยทาไว้เบิด พวกมันนั่น ทาอะไรยังไงเพิ่นเนี่ย
พ่อบ่เชนมื้อนั้นน่ะมือไปผ่ามัน บ่ทันได้ผ่ามือพ่อเพิ่น เพิ่นก็เอาน้อง
เชิญพาคนไปคลอดลูกหั่นบ่
เอาน้องไผ่เพิ่นบ่
แม่น
ไปคลอดลูกกับแม่ เถ่าเพิ่น
ไปคลอดลูก เห็นอยู่เห็นในคลิปอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ เลิกเลย10 โมงแล้วโทรให้เพิ่นไปเอาอัน แม่มาแต่แก้งกอกนะเพราะว่า
เออ
รถบ่มีรถนะ เพื่อเพิ่นมาฮอดพอดี11 โมง เพื่อมาฮอด
อันผู้ว่ากินดองกินดองแล้วน้องชายบ่
หลานลูกเอื้อย
พูดไปเออ
ลูกเอื้อยแบบ
เมียทางแกก็
แม่
โอ้
เฮ็ดแล้วเฮ็ดมื้อหนึงน่ะเฮ็ดอยู่พี่มื้อหนึงน่ะ เมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นมันบ้านเขาบ่คือบ้านเฮาเด้
ดู
ใช้ได้ตัดเหล็ก
มันใกล้กันเฮ็ดอยู่บ่อนเดียวกันเลยคือบ้านเฮาใครแน่
ยังก็ ใบตัดเหล็ก ใบตะเล็ก อ้าว
เฮือนน้องจ่อยด้วยค่ะ
ยังอยู่เพื่อนท่านเนาะ
บอกกับเฮือนน้อง
บ่มีดอกแถวนี้
ลา ก็นี่บ่มีเพิ่นเอาไปหมดแล้ว
เมื่อกี้คิดว่าสิมื้อนี้สิมาบัดยันว่าผู้นั้นเจ็บท้องนานเช้ารถ เลยมานะ แต่มาให้หมอเพิ่นใช้ยาใช้หยังเขาน้ำเกลือน้ำหยังซื่อ เบิดน้ำเกลือประมาณ2 ทุ่มนี่แหละ
โอ
อยู่โรง้หมอคืนนี้แล้วก็พากันเมื่อ มีแต่ข่อยผู้เดียว
อ้าวก็หนาวแต่แท้คืนนี้ค่ะ
เพิ่นน่ะ
เมื่อเช้านี้พัดพากันขับรถมาตั้งแต่6 โมงโอ้ย จางเบิดนะ ตายได้แบบนี้
หนาวเนาะขนาดข่อยยังคิดว่าสิมัน
โอ้ยมันหนาว
นะ จนเท่าซวยออกมาแต่ละมือมันเนี่ย
เพิ่นพอบ่เวียงว่าไปแต่ได้บ่ได้เนาะว่านี้แบบนี้เนาะว่ากะ
มันหนาวเด้
โอ้เล่นรถเนาะจะไปที่เล่นไวเนาะมันหนาวจ้ะ เฮ็ดไปมันก็
มันง่ายได้เนี่ย
ยังได้เด้นี่
ทานี่นะมันเชียงแน่คนข้างนอก
ยังได้เด้อ บ้านนอกพุ่นอีกบัดนี้ข้างนอกมันต้องใช้ ความระมัดระวัง
บ่
โอ้
แม่นแล้ว ลูกใจลูกใจไป เออ งานเนาะ ดูแน่
บันไดตัวนี้เนาะบันไดก็เพื่อจะทาบันไดก็ต้องทาสีอีกเด้อนี่เนาะ
ดีแล้ว
บันไดก็ทาสีอีก พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้พี่น้องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง กำลังทาสีพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็ขึ้นโค้งหลังคานั่นของน้องจ้อย ได้ก็ว่าสิอันนั้น พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอล่ำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีไปสู่ทุกคนเด้อเนาะ